วันแรกของโครงการคนละครึ่งพลัสทำเงินได้เท่าไหร่ กระทรวงการคลังเปิดเผยว่ามีเงินสะพัดถึง 1.5 พันล้านบาท นี่เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลและเป็นการสะท้อนถึงความสำเร็จของโครงการในวันแรกมีประชาชนมากกว่า 1.6 ล้านคนที่ได้ใช้สิทธิ์ในโครงการนี้และมีร้านค้าประมาณ 600,000 รายที่เข้าร่วม นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรีแสดงความยินดีกับผลการดำเนินการและขอขอบคุณประชาชนและร้านค้าที่สนับสนุนโครงการพวกเขายังยืนยันว่าประชาชนที่ยังไม่ได้รับเงินสะพัดในเฟสแรกสามารถรอเฟส 2 ได้เพราะนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยได้สั่งการให้เตรียมเรื่องนี้แล้ว แต่ที่น่าสนใจคือจะมีผลกระทบอย่างไรกับเศรษฐกิจในภาวะหลังโครงการ จะเป็นแนวทางการเสริมสร้างเศรษฐกิจในปีต่อๆมาหรือไม่ มีคนหลายคนต้องการรู้ว่าการให้เงินสะพัดจะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงการฟื้นฟู หลังจากสภาวะโควิด -19 หรือไม่คุณคิดว่าการให้เงินสะพัดจะเป็นแนวทางที่มีประสิทธิภาพในการช่วยเหลือประชาชนและการค้าในช่วงเวลานี้หรือไม่ มีคนหลายคนที่มีความคิดเห็นแตกต่างกันเกี่ยวกับผลกระทบทางเศรษฐกิจของโครงการนี้มาแบ่งปันความคิดเห็นของคุณกับเราเถอะ